เพน
ห้องนี้
กินจน
ไปแยกไปเจ้า
กิน
ตัวท้าย
อย่านะผู้ใหญ่ออกสี่หัวผู้ใหญ่น่ะ
เอาสิ
กี่เดินลงไปค่ะกินจืนจะยำไหมจะยำกี่
นี่ยังปรับของแม่ค่ะ
จะแต่จรอม
เขาเกิดอะไรขึ้น
เทียบ
ฮะ
แสดงสัญลักษณ์แสดง
อย่าแสดงเชิงสัญลักษณ์นะคะ
เหมือน
ทหารไทยก็จำเป็นต้องเข้าไปห้าม
จะมาทำอะไรอย่างนี้นะ
มันเกินไป
แล้วเอาไปโพสต์
เขามาเป็นกลุ่มใหญ่
เขามากลุ่มใหญ่ใช่
ชอบทำแบบแสดงร้องเพลงชาติตัวเองอะไรอย่างเงี้ยน่ะเพื่ออะไรคะ
ไม่ใหญ่มันจริง
อย่าเพิ่งขึ้นค่ะ
อย่าเพิ่งขึ้นเดี๋ยวลงไปนะ
จ้า
ลุงคงยังจับภาพจอนเต็ง
นี่จับวิดีโอน้องซ้อน
เรา
จอตรงลายชุมชน
เรานี่รักสงบ
ไม่เราถ่ายที่มาด้วยกันนะทั้งหมด
เรานี่รักสงบ
เดี๋ยวรอรวมตัวกันก่อน
เอาพี่นักข่าวแกไปไหนแล้ว
เตกี้อันนี้กีแสดงสัญลักษณ์